เมลาโทนินกินได้ตลอดเลยไหมกินได้ค่ะ ตามที่เราเรียนกับอาจารย์แพทย์นะคะ อาจารย์แพทย์สอนเราว่านะคะ ตัวเมลาโทนินเนี่ยสามารถกินได้ตลอดเลย นอกจาก support ในเรื่องของการนอนแล้วนะคะ ยัง support ในเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเมลาโทนินเนี่ยจริงๆแล้วในร่างกายของเราเนี่ย ผลิตอะทั้งวันเลยนะทุกคน แต่มันจะมีมากก็คือช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินค่ะ ช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินก็คือประมาณแบบหกโมงหรือแล้วแต่แบบ seasonal ตรงนั้นเนาะ ก็คือตอนช่วงนั้นนะคะ เมลาโทนินจะ พุ่งขึ้นสูงเนาะ เวลาเมลาโทนินพุ่งขึ้นสูงเราจะรู้สึกง่วงนอน สังเกตไหมทุกคนจะรู้สึกง่วงนอนตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน หรือแบบพลบค่ำอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนเมลาโทนินนะคะมีข้อการจำกัดอยู่นะคะ วิธีการแนะนำวิธีการกินนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ หลักๆก็คือแบบอมใต้ลิ้นนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบออกฤทธิ์เร็วนะคะ อมใต้ลิ้นนะคะ หรือว่าออกฤทธิ์เร็วเนี่ยเหมาะสำหรับนะคะ ก็คือคนที่เอ่อนอนหลับยากนะคะ อย่างเช่นเรานอนหลับยากเราก็จะออกกินตัวออกฤทธิ์เร็วนะคะ อมใต้ลิ้นเนาะและส่วนอีกอันนึงนะคะที่ทุกคนเคยกินกันคือกลืนไปเลยนะคะ แบบนั้นจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบตื่นกลางดึกลุกกลางดึกนะคะ แล้วก็แนะนำว่าขอไม่เกินห้ามิลลิกรัมก็พอนะคะ ใครที่กินเมลาโทนินอยู่ลองหยิบกระปุกขึ้นมาดูนะคะ แล้วก็ลองสังเกตว่าเกินห้ามิลลิกรัมหรือเปล่านะคะ จริงๆเนี่ยบางอันเนี่ยก็บางบางหนังสือบางตำราก็บอกว่าขอหนึ่งไม่เกินสาม หนึ่งมิลลิกรัมถึงสาม บางตำราก็หนึ่งถึงห้านะคะ เพราะว่าถ้าเรากินเมลาโทนินมากจนเกินไปเนี่ยมันจะมีความสงวนสงเงียนะคะสงวนสงเงีย <laughs> ง่วงเงียตอนเช้าได้นะคะเอ่อต้องปรับในเรื่องของปริมาณเนาะกินค่อยๆเริ่มจากปริมาณเล็กน้อยก่อนดีกว่าค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เราก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะกินอเมริกแม็กไนท์นะคะ ใครมีปัญหาในเรื่องของเมลาโทนินยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ความรู้ให้ทุกคนฟังเนาะ